สวัสดีค่ะอาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆที่รักทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวสุพัตรา สำเร ห้าเจ็ดหนึ่งสี่ห้าห้าศูนย์ศูนย์
ค่ะ ส่วนดิฉันนางสาวสวรรยา ปานศรีไหมค่ะ ห้าเจ็ดหนึ่งสี่หกแปดห้าสี่ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็จะออกมารายงานเรื่อง VHSIC นะคะ Hardware Description Language ภาษาโปรแกรมสำหรับการออกแบบวงจรดิจิตอล
ค่ะ ประวัติความเป็นมา VHDL ย่อมาจาก VHSIC Hardware Description Language เป็นภาษาบรรยายฮาร์ดแวร์ประเภทหนึ่ง โดยเกิดขึ้นจากโครงการที่มีชื่อ VHSIC โดยมีเป้าหมายของโครงการเพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการออกแบบวงจรรวมให้สูงและง่ายมากยิ่งขึ้น ประวัติความเป็นมา จนกระทั่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ภาษา VHDL ได้เริ่มปรับปรุงภาษาเพื่อสามารถกำหนดมาตรฐานของ ไอ
ไอ ทริปเปิล อี
ทริปเปิล อี โดยสามารถประกาศเป็นมาตรฐานได้ในเดือนธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หรือเรียกสั้นๆว่า VHDL แปดสิบเจ็ด จากนั้นได้พัฒนาปรับปรุงอีกครั้งในคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หรือเรียกสั้นๆว่า VHDL เก้าสิบสาม โดยเพิ่มเติมไวยากรณ์ให้สะดวกมากยิ่งขึ้น สำหรับขีดความสามารถในการออกแบบโดยใช้ภาษา VHDL นั้น สามารถออกแบบได้โดยเฉพาะที่มีลักษณะเป็นระบบดิจิทัลเท่านั้น ปัจจุบันกำลังมีการวิจัยและพัฒนาภาษา VHDL ให้มีความสามารถออกแยกวงจรอนาล็อกเพิ่มเติมจากพื้นฐานเดิม โดยมีชื่อใหม่ว่า VHDL เอ เอ็ม เอส สามารถหารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
ตามตาม เอช ที ที พี ข้างล่างเลยนะคะ
ฉะนั้นภาษาดังกล่าวนี้จึงจัดเป็นภาษาโปรแกรมระดับสูง เช่นเดียวกับภาษาปาสคาล
พ
หรือภาษาซี ซึ่งในทางวิศวกรรม ภาษาที่ใช้ในการออกแบบฮาร์ดแวร์นี้ เรียกว่า Hardware Description Language ประโยชน์ของภาษา VHDL เป็นภาษาสากลโดยรองรับจากสถาบัน ไอ ทริปเปิล อี ทำให้มีโปรแกรมและเครื่องมือต่างๆ และบริษัท ที่สนับสนุนการทำงานมากมาย เป็นภาษาที่ใช้งานจริงในอุตสาหกรรม เป็นภาษาที่สามารถใช้ได้หลายระบบ สามารถสังเคราะห์กับซอฟต์แวร์ตัวใดก็ได้ที่รองรับ VHDL จึงเป็นการออกแบบไม่ยึดติดกับซอฟต์แวร์ที่ใช้ เป็นภาษาที่สามารถจำลองรูปแบบการทำงานของวงจรได้หลายระดับ จึงสามารถออกแบบวงจรที่มีความซับซ้อนสูงและขนาดใหญ่มากได้ เป็นภาษาที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เนื่องจากสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขวงจรได้ง่าย คล้ายคลึงกับโปรแกรมของซอฟต์แวร์ เป็นภาษาที่สามารถนำเอกสารไปใช้เป็นเอกสารประกอบได้ เป็นภาษารูปแบบ บรรยายพฤติกรรมทำให้เราอธิบายวงจรที่ออกแบบได้ทันที พื้นฐานภาษา VHDL แนะนำพื้นฐานภาษา VHDL ภาษา VHDL มีความเป็น Concurrent
Concurrent
ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของการเขียนออกแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หมายถึงการเขียนโค้ดภาษา VHDL จะไม่มีลำดับความสำคัญของตำแหน่งของแต่ละบรรทัด และภาษา VHDL ยังมีความเป็น
เป็น เคสอินเทนซีฟ
เคส อีกด้วย กล่าวคือไม่มีความแตกต่างในการเขียนอักษรพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ ภาษา VHDL สามารถบรรยายพฤติกรรมทางฮาร์ดแวร์ได้หลายระดับ ตั้งแต่การทำงานของวงจรจนถึงระดับ ลอจิกเกต ซึ่งในแต่ละระดับจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกัน เช่น สมมุติผู้ออกแบบต้องการออกแบบวงจรบวกสองอินพุต ผู้ออกแบบสามารถออกแบบโดยใช้โอเปอเรเตอร์การบวกในการในภาษา VHDL หรือหรือทำการออกแบบวงจรในระดับลอจิกเกต หรือทำการออกแบบในระดับทรานซิสเตอร์ก็ได้ ค่าหน่วงเวลา เนื่องจากการจำลองการทำงานในระบบ VHDL สามารถทำงานแบบ Concurrent ได้ กลไกสำคัญที่ช่วยให้การทำงานปราศจากข้อแม้ทางเวลานี้ เรียกว่า Delta Time และไม่ควรเขียนโค้ดที่ทำให้เกิด Delta Time สะสมมากขึ้นเรื่อยๆ หรือมีค่าไม่รู้จบ เช่น a น้อยกว่าหรือเท่ากับ not a ในกรณีนี้จะทำให้เกิด Delta Time สะสมจนกระทั่งมีค่าไม่รู้จบ ซึ่งสามารถแก้ไขได้โดยกำหนดค่าหน่วงเวลา เช่น a น้อยกว่า delta not a after ten use ในกรณีนี้จะทำให้เกิดหน่วงการส่งสัญญาณ not a ไปยัง a เป็นเวลา สิบ ไมโครวินาที VHDL Object ค่าคงที่ เป็น Object ที่เมื่อกำหนดค่าเริ่มต้นแล้วจะคงค่านั้นไว้ตลอด ไม่สามารถดัดแปลงหรือแก้ไขได้ สัญญาณ เป็น Object ที่สามารถกำหนดค่าที่สัมพันธ์กับเวลานั้น หมายความว่า สัญญาณสามารถรับค่าได้เพียงค่าเดียวเท่านั้นในขณะเวลาหนึ่ง ตัวแปร เป็น Object ที่สามารถกำหนดค่าใดๆได้ และสามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้ ตลอดเวลาการจำลองและการทำงาน แต่จะเก็บค่าได้เพียงค่าเดียวเท่านั้นในขณะเวลาหนึ่ง และตัวแปรจะสามารถใช้ได้เฉพาะกับการเขียนบรรยายพฤติกรรมแบบลำดับขั้นเท่านั้น กล่าวคือ ต้องเขียนภายใต้คำสั่ง process ซึ่งจะกล่าวในภายหลัง การประกาศ Object รูปแบบการประกาศ Object Object Name Type
In Intel Value
Object ได้แก่ Constant Signal หรือ
Variable
Name คือชื่อของ Object ซึ่งต้องไปเป็นไปตามกฎ Type คือการกำหนดประเภทของ Object
Intel Value
Initial Value คือการกำหนดค่าเริ่มต้นสำหรับ Object ซึ่งอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ การตั้งชื่อ Object การประการประกาศ Object ประกอบด้วยพยัญชนะ ตัวเลข และเครื่องหมายขีดเส้นใต้ที่ใช้ในภาษาอังกฤษได้ไม่จำกัดจำนวน และไม่ต้องขึ้นต้นด้วยพยัญชนะเท่านั้น การใช้เครื่องหมายขีดเส้นใต้ทุกครั้งต้องนำหน้าและตามด้วยพยัญชนะหรือตัวเลขเท่านั้น ห้ามใช้คำสงวนในภาษา VHDL ซึ่งจะกล่าวในภายหลัง ชนิดของ Object ที่ได้กำหนดไว้แล้ว ข้อมูลที่ได้กำหนดโดย
ไอ ทริปเปิล อี
ในแพ็กเกจมาตรฐานดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องประกาศใช้ในทุกรูปแบบที่เขียนขึ้น บูลีน คือกลุ่มของตรรกะ ได้แก่ ทรู และ ฟอลซ์ บิต คือกลุ่มของค่าโอ
ค่าศูนย์และหนึ่ง
ค่าศูนย์และหนึ่ง อินทิเกอร์ คือ
อินทิเก อินทิเจอร์
คือกลุ่มของจำนวนเต็มมีค่า ลบสองหนึ่งสี่เจ็ดสี่แปดสามสี่เจ็ด ถึง สองหนึ่งสี่เจ็ดสี่แปดสามสี่เจ็ด เรียล คือกลุ่มค่าจำนวนเต็มมีค่า ลบหนึ่งจุดศูนย์ อี สามแปด ถึง หนึ่งจุดศูนย์ห้า อี สามแปด ชาแรคเตอร์คือกลุ่มของพยัญชนะ
Character
อักษร หรือเครื่องหมายพิเศษ และเครื่องเครื่องหมายควบคุม ไทม์ คือกลุ่มค่าของเวลาซึ่งมีค่าพื้นฐานเป็นวินาที Severity Level
Severity Level
คือกลุ่มค่าของการแจ้งเตือนระดับความรุนแรง เช่น
Warning
Warning
ค่ะ และสำหรับองค์องค์ประกอบของภาษา VHDL นะคะ องค์ประกอบที่หนึ่งก็คือได้แก่ Entity นะคะ เป็นหน่วยการออกแบบที่ใช้สำหรับการติดต่อระหว่างอุปกรณ์ภายนอกกับวงจรที่จะเขียนขึ้น รวมทั้งจะส่งค่าพารามิเตอร์บางบางอย่างระหว่างวงจรกับอุปกรณ์ภายนอก มีรูปแบบดังนี้ Entity ตามด้วย Entity underscore name is generic หรือ generic list แล้วก็ต่อด้วยพอร์ตที่เราต้องการที่จะเชื่อมต่อจากภายนอกนะคะ แล้วก็ entity and entity name นะคะ ค่ะสำหรับ Generic นะคะ ผู้ออกแบบสามารถกำหนดค่าพารามิเตอร์ที่เป็นข้อมูลอื่น ๆ เพิ่มเติมได้ในส่วนนี้ โดยมีรูปแบบการเขียนคือ generic name ตามด้วย type ที่เราต้องการนะคะ พอร์ตผู้ผู้ออกแบบสามารถเลือกประเภทของพอร์ตแต่ละพอร์ตได้ในส่วนนี้ โดยมีรูปแบบดังนี้ พอร์ตตามชื่อด้วยตามด้วยชื่อพอร์ต แล้วก็ประเภทของพอร์ตค่ะ ประเภทของพอร์ตนะคะที่สามารถประกาศใช้ใน Entity มี สี่ ประเภทดังนี้ หนึ่ง Input In หรือ Input เป็นพอร์ตที่มีทิศทางเดียว ที่นำเข้าจากอุปกรณ์ภายนอกเข้ามาใช้ในวงจรได้แต่ไม่สมไม่สามารถถูกเขียนออกจากภายในวงจรได้ Out หรือ Output เป็นพอร์ตทิศทางเดียวที่มีที่นำค่าสัญญาณจากวงจรส่งไปยังอุปกรณ์ภายนอก แต่ไม่สามารถถูกอ่านจากจากภายในวงจรได้ In Out เป็นพอร์ตสองทิศทางที่สามารถถูกเขียนและถูกอ่านได้ภายในวงจร Buffer เป็นพอร์ต Output ประเภทหนึ่งที่สามารถอ่านค่ากลับเข้ามาภายในวงจรได้หรือ Left Feedback ค่ะ Architecture นะคะ เป็นหน่วยออกแบบที่ใช้สำหรับการเขียนพฤติกรรมการทำงานของวงจรที่สามารถออกแบบได้ซึ่งสัมพันธ์กับส่วนของ Entity โดยมีรูปแบบดังนี้ Architecture นะคะ ตามด้วยชื่อของ Architecture และ และ Entity แล้วก็ Signal ตามรูปดังตามดังรูปนี้เลยนะคะ คำสั่งต่างๆ ภายในภาษา VHDL ตัวดำเนินตัวดำเนินการในภาษา VHDL จะมีชุดโอเปอเรเตอร์ที่ใช้สำหรับเปรียบเทียบการกระทำทางคณิตศาสตร์หรือตรรกะในชุดโอเปอเรเตอร์ทั้งหมดของ VHDL มีดังต่อไปนี้ ตาราง VHDL Operator นะคะ ค่ะ ตามตามตารางเลยนะคะ การทำงานของโอเปอเรเตอร์สามารถแบ่งโอเปอเรเตอร์เป็นกลุ่ม โดยมีลำดับการทำงานโอเปอเรเตอร์จากสูงไปต่ำดังนี้ กลุ่มพิเศษ คือดอกดอกจัน ดอกจัน หรือ A B S หรือ not กลุ่มการคูณ ได้แก่การคูณ การหาร การ mod การการรีมูฟ กลุ่มการบวก ได้แก่ การบวก การลบ และ and กลุ่มการเลื่อนบิต เอส แอล แอล S R L และ S L A S R A S O L และ S O R จะมีอธิบายอีกทีหนึ่งในหน้าในหน้าถัดไปนะคะ ค่ะการทำงานของโอเปอเรเตอร์นะคะของกลุ่มกลุ่มความสัมพันธ์นะคะ มีเท่ากับไม่เท่ากับ น้อยกว่าเท่ากับ มากกว่าเท่ากับ มากกว่าน้อยกว่า กลุ่มตรรกะนะคะ มี and or nor and or nand nor x x or x nor การทำงานของโอเปอเรเตอร์จะเริ่มทำงานที่โอเปอเรเตอร์ที่มีลำดับงานทำงานสูง ไปต่ำสำหรับโอเปอเรเตอร์ที่มีลำดับการทำงานระดับเดียวกันจะทำงานจากซ้ายไปขวา เช่น หนึ่งลบสองบวกสามคูณสี่หมายถึง การเอาหนึ่งและและสองมาลบกันบวกด้วยสามคูณสี่เท่ากับหนึ่งลบสองบวกด้วยสิบสองเท่ากับหนึ่งลบสองบวกกับสิบสองเท่ากับลบหนึ่งบวกสิบสองคือเท่ากับสิบเอ็ดนะคะ ค่ะ การกำหนดค่าต่างๆนะคะ การใช้คำสั่งประเภท concurrent นะคะ การกำหนดค่าสัญญาณแบบไม่มีเงื่อนไข เอ่อ when when else นะคะ เป็นคำสั่งคล้ายคำสั่ง if if คำสั่ง if เป็นคำสั่งแบบตามลำดับ โดยการกำหนดค่าสัญญาณแบบมีเงื่อนไข when else ในรูปแบบเขียนดังนี้ ศึกษาตามภาพนะคะ การกำหนดค่าสัญญาณที่ถูกเลือกคือ when กับ select when select เป็นคำสั่งคล้ายกับ case คือคำค่าค่าคำสั่ง case เป็นคำสั่งตามลำดับขั้น โดยการกำหนดค่าสัญญาณที่ถูกเลือก when select มีรูปแบบดังนี้ ค่ะสำหรับคำสั่งบล็อก เป็นคำสั่งที่ใช้ในกลุ่มคำสั่งต่างๆ เข้าด้วยกันเพื่อง่ายต่อการตรวจสอบ โดยมีรูปแบบการเขียน คือ block name คือชื่อบล็อก แล้วก็บล็อกของ O Operational Grant หรือ Audition ดังรูปแบบของเขาเลยนะคะ คำสั่ง process เป็นคำสั่งพิเศษที่เป็นรูปแบบ concurrent ที่อยู่ภายในองค์ในภายในองค์ประกอบไปด้วยชุดคำสั่งที่เป็นลำดับขั้น sequential กล่าวคือคำสั่ง process จะมีลำดับความสำคัญของตำแหน่งของแต่ละบรรทัดแต่ละคำสั่ง process จะไม่มีลำดับความสำคัญของตำแหน่งแต่ละบรรทัด โดยคำสั่ง process จะอยู่ในรูปดังนี้ ค่ะสำหรับคำสั่งประเภท sequential นะคะ การใช้คำสั่ง if คำสั่ง if ในภาษา VHDL ตามรูปแบบ ดังนี้นะคะ ค่ะคำสั่ง case นะคะ ก็จะเป็นตามรูปนี้นะคะ ส่วนคำสั่ง for loop นะคะ ก็เป็นคำสั่งที่สามารถทำวนลูปกลับไปทำใหม่ได้นะคะ ก็มีคำสั่งดังนี้ ค่ะสำหรับคำสั่ง now คำสั่ง now ในภาษา VHDL มีความหมายว่าไม่กระทำการใด ๆ ซึ่งสามารถนำไปกำหนดค่าให้กับสัญญาณในกรณีที่ไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงค่าของสัญญาณใด ๆ ได้ ส่วนคำสงวนที่เราติดค้างกันไว้เมื่อกี้นะคะ ก็จะมีคำสงวนดังต่อไปนี้ คำสงวนในภาษา VHDL การตั้งชื่อภาษาต่างๆ ในภาษา VHDL ตามมาตรฐาน ไอ ทริปเปิล อี มีข้อจำกัดในการใช้คำสงวน Re Re Revert Reserved ที่สามารถนำไปเป็นชื่อต่างๆ
งงไหม
ได้ในทุกๆลักษณะของตัวหนังสือ คำเหล่านี้ได้แก่
พูดจบแล้ว
ค่ะกลุ่มกลุ่มของดิฉันก็ขอจบรายงานเกี่ยวกับภาษา VHDL แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ